สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตาม Voice of America นะครับ รายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ มาพบกับคุณผู้ติดตามเราเช่นเคยนะครับ วันนี้มีผมรัตพลอ่อนสนิท
ผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
ดิฉันวรังคณาชมชื่น
และดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณ
ครับ รายการของเราวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ตามเวลาประเทศไทยนะครับ มีหลายเรื่องด้วยกันเลยนะครับ ที่จะมาเล่าให้ฟัง รองประธานาธิบดี แฮร์ริส ของสหรัฐนั้นเดินทางไปที่ชายแดนสหรัฐแล้วก็เม็กซิโกนะครับ ดูเรื่องการอพยพของผู้ลี้ภัยครับ และมีอัปเดตเรื่องตึกถล่มในรัฐฟลอริดานะครับ เห็นว่ามีชาวต่างชาติหลายคนนะฮะ คุณนิติการมีอัปเดตนะฮะ และจะคุยกับคุณว่างคณานะครับ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องวัคซีนให้กับชาวอเมริกันที่อยู่ต่างแดนวันนี้ตามมามีข่าวสำคัญนะ เรื่องแรงกดดันจากสภาสูงนะฮะ แล้วก็เรื่องเอ่อเครื่องแต่งกายตำรวจ นะฮะ สีกากีไม่ใช่ของสหรัฐเนี่ยสีน้ำเงินนะฮะ ว่าเป็นของแสลงในเอ่อ Gay Parade หรือว่า แอล จี บี ที Parade ในเดือน Pride Month อย่างไรนะครับ แล้วก็ท้ายสุดนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะฮะ เรื่องราวของ Hashtag Save Britney หรือว่า Free Britney นะฮะ ย้อนยุคกันสักนิด แต่ว่ายังเป็นเรื่องที่สำคัญในยุคปัจจุบันนะครับ อย่าลืมติดตามเราในวันนี้นะครับ เอาล่ะ เริ่มต้นข่าวแรกนะครับ ไปอย่างเร็วครับ วันนี้เนื้อหาแน่นเอียด รองประธานาธิบดี คามาลา แฮร์ริส ของสหรัฐนะครับ เดินทางเยือนชายแดนเม็กซิโกและสหรัฐในวันศุกร์นะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของเธอในการหาทางบรรเทาคลื่นกระแสผู้อพยพเข้าอเมริกาจำนวนมากนะครับ ขณะเดียวกันเธอก็ต้องการเก็บข้อมูลที่จะศึกษาถึงรากเหง้าของปัญหาการอพยพหลั่งไหลในครั้งนี้นะครับ จุดหมายที่รองประธานาธิบดีแฮร์ริสเดินทางไปเนี่ยก็คือเมืองเอลปาโซในรัฐเท็กซัสนะครับ เป็นจุดพรมแดนติดกับเม็กซิโก แล้วก็เป็นจุดที่คนเนี่ยอพยพเข้าเส้นทางทางช่องทางนี้นะครับ ตัวเลขที่ผมบอกว่าเป็นกระแสใหญ่มหึมาก็คือว่ามีจำนวนผู้ที่ถูกจับกุมที่ชายแดนนะกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คนในเดือนพฤษภาคมนะครับ ถือว่าสูงสุดในรอบ ยี่สิบ ปีนะครับ คนเหล่านี้เดินทางมาจากไหนครับ ก็มาจากเอกวาดอร์ เวเนซุเอลา คิวบา แล้วก็มีบางส่วนนั้นมาจากเฮติ แล้วก็บางประเทศในแอฟริกาด้วยนะครับ เอาละครับ จะผ่านไปเลยที่รัฐฟลอริดาครับ คุณนิติการมีอัปเดตใช่ไหมครับ เหตุการณ์ตึกถล่มนะฮะ ในเขตไมอามี่เดด ผมเห็นภาพข่าวแล้วดูน่าตกใจมากเลย มีอัปเดตยังไงบ้างครับ
ค่ะก็มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะคะในช่วงค่ำวันพฤหัสบดีเพิ่มเป็นทั้งหมดสี่รายนะคะส่วนผู้สูญหายนั้นเพิ่มขึ้นเกือบหนึ่งร้อย หกสิบ คนแล้ว อันนี้เป็นรายงานของ เอ พี นะคะ โดยเจ้าที่กู้ภัยก็ทำงานกันแข่งกับเวลานะคะ เพื่อที่จะช่วยค้นหาผู้ประสบภัยที่คาดว่าจะติดอยู่ในซากอาคารเพิ่มเติมนะคะ โดยทางเรเจดาล่าผู้ช่วยผู้บังคับการหน่วยดับเพลิงและกู้ภัยเขตไมอามี่เดดเคาน์ตี้เนี่ยรุดเข้าทุกพิกัดในพื้นที่ อันนี้เป็นรายงานของเขานะคะ และพบผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม และผู้บาดเจ็บอีก สิบเอ็ด รายในค่ำวันพฤหัสบดี ทีนี้ในรายงานของ เอ พี ก็ระบุนะคะว่าผู้สูญหายที่เพิ่มมาเป็นจากเกือบร้อยมาเป็นเกือบร้อยหกสิบชีวิตเนี่ยที่อาคาร แคมเพลนทาวเวอร์ คอนโดตากอากาศ สิบสอง ชั้นในเมืองเซิร์ฟไซด์นครไมอามี่เนี่ยมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศเยอะ คืออิสราเอลนะคะ รัสเซีย แล้วก็กลุ่มประเทศในแถบอเมริกาใต้ ซึ่งทางกระทรวงต่างประเทศและสถานกงสุลอย่างน้อย สี่ ประเทศในพิกัดนั้นนะคะ ก็ระบุว่ามีผู้คนอย่างน้อย ยี่สิบสอง คนจากกลุ่มประเทศในอเมริกาใต้ที่อยู่ในรายชื่อผู้สูญหายจากเหตุคอนโดถล่ม เก้า คนมาจากอาร์เจนตินา หก คนจากปารากวัย สี่ คนจากเวเนซุเอลา และอีก สาม คนจากอุรุกวัยนะคะ หนึ่งในผู้สูญหายของทางปารากวัยเนี่ยคือเป็นน้องสาวของสตรีหมายเลขหนึ่งปารากวัยซะด้วยนะคะ ก็รอติดตามกันอย่างใกล้ชิด ขณะที่ผู้สื่อข่าว VOA Thai นะคะ ก็ไปสอบถามค่ะ ยังสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงวอชิงตัน ได้รับการยืนยันเบื้องต้นแล้วนะคะ ว่าไม่มีคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอาคารถล่มในไมอามี่รอบนี้ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณนิติการครับผมจะพาไปที่เมืองมินนิอาโพลิสรัฐมินนิโซตานะครับมีข่าวใหญ่ออกมาช่วงบ่ายของวันศุกร์นี้นะครับโดยสำนักข่าว เอ พี รายงานนะครับว่าอดีตนายตำรวจที่ชื่อเดเร็กชอวินถูกตัดสินจำคุก ยี่สิบสอง ปีครึ่งนะครับในข้อหาฆ่าคนตายจากการที่จอร์จฟลอยด์นะถูกเขาใช้เข่ากดจนเสียชีวิตเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะครับโทษจำคุกนี้เนี่ยต่ำกว่า ข้อเรียกร้องของฝ่ายอัยการที่ให้ดำเนินการนะครับโดยอัยการเนี่ยร้องว่าเดเร็กชอวินเนี่ยควรจะถูกจำคุก สามสิบ ปีนะฮะอย่างไรก็ตามผู้พิพากษานะก็ได้ตัดสิน จำคุกยาวเกินกว่าเกณฑ์ของรัฐมินนิโซตาที่ สิบสอง ปีครึ่งนะฮะผู้พิพากษาบอกว่าจำเลยเนี่ยใช้อำนาจในทางที่ผิดแม้ว่าจะอยู่ในสถานะตำแหน่งหน้าที่ที่มีอำนาจแล้วก็ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากประชาชนนะในฐานะตำรวจนะผู้พิพากษาบอกว่าการที่อดีตนายตำรวจผู้นี้ทำต่อจอร์จฟลอยด์เนี่ยแสดงให้ถึงให้เห็นถึงความโหดร้ายนะ รายละเอียดหลายคนคงจะทราบนะครับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อจอร์จฟลอยด์วัย สี่สิบหก ปีเนี่ยถูกเดเร็กชอวินเนี่ยใช้เข่ากดเป็นเวลา เก้า นาทีครึ่งนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม แล้วก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุจากข้อหาที่ว่าเขานั้นใช้ธนบัตรปลอม ยี่สิบ ดอลลาร์นะพยายามที่จะซื้อของที่เมืองมินนิอาโพลิสนะครับเอาละครับอยากจะมาที่เอเชียกันบ้างครับ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับคุณนพรัตน์มีรายงานเกี่ยวกับการที่จักรพรรดิญี่ปุ่นเนี่ยทรงแสดงความห่วงใยกังวลใช่ไหมครับถึงการระบาดของโคโรนาไวรัส มีรายละเอียดอย่างไรบ้างครับคุณนพรัตน์ครับ
ครับก็เป็นรายงานของสื่อ เอ พี นะครับที่บอกว่าสมเด็จพระจักรพรรดินารุฮิโตะได้ออกแสดงความกังวลเกี่ยวกับการที่กรุงโตเกียวจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันโอลิมปิกและพาราลิมปิกโดยการแข่งขันรายการแรกจะเริ่มวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่จะถึงนี้ขณะที่ญี่ปุ่นเองยังอยู่ในภาวะที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องซึ่ง ความกังวลของพระองค์นี้ได้รับการถ่ายทอดโดยเลขาธิการสำนักพระราชวังอิมพีเรียลยาสุฮิโกะ นิชิมุระนะครับมีการแถลงข่าววันพฤหัสบดีที่ญี่ปุ่นนะครับบอกว่าสิ่งที่ท่านทรงกังวลก็คือเป็นประเด็นที่บอกไปแล้วแล้วก็ห่วงว่าการที่มีประชาชนจากต่างประเทศมากมายไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาผู้ โค้ชทีมงานสื่อสปอนเซอร์เป็นพันคนมาที่ญี่ปุ่นจะทำให้ภาวะการระบาดรุนแรงขึ้นไปกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้แล้วยังมีการขอให้ผู้ดำเนินจัดงานเนี่ยช่วยการดำเนินมาตรการป้องกันการระบาดทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เพื่อไม่ให้งานสองงานนี้กลายเป็นจุดกำเนิดของการระบาดระลอกใหญ่ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะจริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่ทางเลขาธิการสำนักราชวังขอนี่คือการป้องกันทุกอย่างเนี่ยเพราะว่าประเด็นหนึ่งสมเด็จพระจักรพรรดิจะต้องเข้าร่วมในฐานะแขกกิตติมศักดิ์ของงานตามรายงานบอกว่าจริงๆก่อนจะเกิดการระบาดของโควิดเนี่ยพระองค์จะต้องเสด็จขึ้นเป็นผู้ประกาศการเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการในพิธีเปิดแต่ว่าถึงจุดนี้ก็ยังไม่มีรายละเอียดออกมานะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไงหรือเปล่าทางนายกรัฐมนตรีโยชิฮิเดะซูกะประกาศเมื่อก่อนหน้านี้ว่าเราจะเดินหน้าจัดการแข่งขันทั้งโอลิมปิกแล้วก็พาราลิมปิกต่อไปถึงแม้ว่าจะมีความกังวลจากหลายฝ่ายก็ตามตอนนี้ก็มีการผ่อนคลายมาตรการป้องกันในโตเกียวและรอบๆไปแล้วซึ่งกลายเป็นประเด็นที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขบอกว่าการระบาดเริ่มกลับมารุนแรงอีกครั้งหนึ่งและอาจจะแรงขึ้นมากกว่านี้ในเร็วๆนี้ด้วยตอนนี้ก็ต้องดูต่อไปว่าสถานการณ์ในญี่ปุ่นจะดีขึ้นหรือเปล่ายังไงนะครับ
อืม ครับผมมาที่วงการลูกสักราชกันนะครับจะหวดกันแล้วนะครับแกรนด์สแลมที่อังกฤษวิมเบิลดันนะครับแล้วก็มีข่าวที่เป็นหน้าประวัติศาสตร์ข่าวหนึ่งนะครับก็คือนักเทนนิสชายของจีนนะครับที่ชื่อจางจี้เจินเนี่ยได้ผ่านเข้ารอบไปแข่งที่วิมเบิลดันที่อังกฤษนะครับแล้วก็ได้กลายเป็นนักเทนนิสชายชาวจีนคนแรกนะครับที่ลงแข่งรายการนี้ในยุคที่เกิดการจัดแข่งขันแบบ Grand Slam Open ต่างๆนะครับตามรายงานของ เอ เอฟ พี นะครับ นักเทนนิสชายวัย ยี่สิบสี่ ปีผู้นี้จากจีนนะครับเข้าแข่งวิมเบิลดันหลังจากที่ชนะคู่แข่งชาวอาร์เจนตินานะครับในช่วงคัดตัวรอบสุดท้ายนะครับ จางจี้เจินเนี่ยตอนนี้ติดอันดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ของโลกนะฮะแล้วก็เป็นนักเทนนิสชายชาวจีนเพียงคนเดียวที่ติดหนึ่งในสองร้อยห้าสิบอันดับแรกของโลกนะครับเราอาจจะโตมาแล้วก็เคยเห็นชื่อไมเคิลชางนะฮะก็เป็นคนเชื้อสายเอเชียแต่ว่านั่นเป็นอเมริกันนะฮะจางจี้เจินนี่จีนนะฮะแล้วก็ แม้ว่ายังไม่เคยมีชาวจีนคนใดเนี่ยแข่งวิมเบิลดันในยุคที่มีการจัดแบบโอเพ่นแต่ว่า มันมีรายการใหญ่สามคนนะที่เป็นชาวจีนที่ได้แข่งแกรนด์สแลม ซึ่งต่างก็เป็นการแข่งขันในออสเตรเลียนโอเพ่นทั้งนั้นนะครับ ทั้งนี้ สำหรับจางจี้เจินเนี่ยเขาได้พยายามแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จนะที่จะ ผ่านรอบคัดตัวในแข่งแกรนด์สแลมออสเตรเลียนโอเพนแล้วก็เฟรนช์โอเพนก่อนหน้านี้นะครับ น่าสนใจก็คือว่าชื่อจางจี้เจินเนี่ยเขาสะกดตัว ตัว Z นะหรือตัว Z แล้วก็ H A N G จางนะแล้วก็จี้เจินก็ Z H I C H E N เขาบอกว่าชื่อนี้คนที่ไม่คุ้นกับภาษาจีนหรือว่าการออกเสียงตามสำเนียงจีนเนี่ยพูดยากเหลือเกินเขาก็เลยบอกว่าให้เรียกเขาว่า Z เฉยๆแล้วก็กลายมาเป็นชื่อ Triple Z ที่แปลว่าเป็นสัญลักษณ์ของการหลับเขาก็บอกว่า เขาก็บอกว่าเท่ดีนะเจ้าตัวไม่ได้ขัดข้องอะไรนะที่คนจะเรียกเขาว่า Triple Z นะฮะ แล้วก่อนหน้านี้ก็มีนักเทนนิสหญิง ที่เป็นคนจีนนะที่ประสบความสำเร็จมากกว่านักนักเทนนิสชายนะอ่าคนที่ติดตามอาจจะเคยคุ้นชื่อหลี่นานะเป็นสตรีที่คว้าแชมป์ French Open ไปเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด แล้วก็สามปีจากนั้นก็คว้าแชมป์ Australian Open นะครับเอาละครับจากวงการเทนนิสนะฮะเราจะออกช่วงข่าววันนี้ก็คือเป็นข่าวที่อังกฤษเหมือนกันอ่ะคุณณภัทรมีเรื่องราวเกี่ยวกับรัฐมนตรีสาธารณสุขอังกฤษใช่ไหมครับเกิดอะไรขึ้นครับ
จะบอกว่าข่าวนี้เป็นออกจากทางข่าวเฉาก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าประเด็นข่าวที่ออกมาวันนี้ทางรอยเตอร์รายงานว่ารัฐมนตรีสาธารณสุขของอังกฤษแมตต์แฮนค็อกออกมาขอโทษต่อประชาชนกับการที่ตนไม่ปฏิบัติหรือละเมิดหลักการปฏิบัติรักษาระยะห่างทางสังคมช่วงที่เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า หลังจากหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์เดอะซันขึ้นหน้าหนึ่งเป็นภาพของรัฐมนตรีคนนี้กำลังนัวเนียกอดจูบกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งในข่าวบอกว่าเป็นผู้ช่วยและข่าวก็ลงลึกว่าจริงๆแล้วเป็นเพื่อนของตัวเองที่ถูกจ้างมาให้เป็นผู้ช่วยในออฟฟิศของตัวเองทำให้มีการออกมาวิจารณ์ด้านหนึ่งว่าตัวเองอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขและเป็นคนที่ดำเนินแผนการป้องกันควบคุมการระบาดมาตลอดเวลาและคอยบอกประชาชนว่าจะต้องออกทีวีแล้วบอกว่าจะต้องมีการปฏิบัติตามจุดต่างๆให้อย่างเข้มงวดทำไมตัวเองถึงไม่ทำก็เลยออกมาขอโทษเรื่องนี้ก็กลายเป็นดูทางการเมืองมากกว่าทางนายกรัฐมนตรีบอริสจอห์นสันก็ฝากโฆษกบอกว่ารับทราบถึงคำขอโทษแล้วแล้วก็ให้อภัยแล้วทำงานต่อไปและยังมีความมั่นใจในตัวท่านอยู่ขณะที่ทางพรรคแรงงานซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านบอกว่าเรื่องนี้ควรจะมีการสอบสวนและที่สำคัญคือควรจะไล่ตัวรัฐมนตรีคนนี้ออกไป
อืม
ซึ่งมีการสำรวจโดยสำนักวิจัยและมีผลออกมาในวันศุกร์บอกว่าประชาชนกว่าครึ่งในวัยผู้ใหญ่นะฮะอยากจะให้มีอยากให้ตัวรัฐมนตรีแฮนค็อกเนี่ยลาออกไปเสียซึ่งประเด็นที่เขาอ้างว่ามันควรจะเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าหนึ่งไม่แน่ใจว่าวิจารณญาณในการจ้างคนที่เป็นเพื่อนมาทำงานในรัฐบาลโดยกินเงินภาษีเนี่ยมันถูกต้องไหมสองในเมื่อตัวเองเป็นคนดำเนินปฏิบัติกฎต่างๆของการควบคุมและยังทำไม่ได้เป็นยังไงไม่มีการพูดถึงเรื่องส่วนตัวเพราะว่าทางแฮนค็อกก็บอกว่าขอโทษแล้วก็ขอทุกคนเคารพความเป็นส่วนตัวของครอบครัวโดยไม่แตะเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวของตนก็เลยทำให้ภาพที่ออกมากับข่าวมันอาจจะดูขัดแย้งแต่ก็เป็นเรื่องที่เป็นข่าวในอังกฤษนะครับ
ครับแหมใช้คำว่า นัวเนียกอดจูบนี่เห็นภาพเลยนะครับ เหมาะกับ
ถ้าไปหาจะเห็นเลยครับว่าเหมือนอย่างที่พูดจริงๆ
หยิบข่าวมาจากสาวพลอย <laughs> เอาละครับ วันนี้เราก็พอหอมปากหอมคอนะครับ ช่วงคุยข่าวจะมาคุยกันลึกๆในช่วง เอ่อ ต่อจากนี้ในรายการของเรานะครับ ท่านสามารถติดตาม VOA Thai ได้หลายช่องทางนะครับ ทั้ง YouTube Twitter Instagram แล้วก็ เอ่อ เอ่อ YouTube Twitter Instagram แล้วก็ Facebook นะครับ เอาละครับ เข้าสู่ช่วงคุยสาระน่ารู้นะครับ เริ่มต้นด้วยคุณวรังคณาละกันว่า เอ่อ มีเรื่องราวเกี่ยวกับความกดดันที่เกิดขึ้นใช่ไหม แรงกดดันที่เกิดขึ้นจากสวทั้ง Republican แล้วก็ Democrat เกี่ยวกับเรื่องการหาวัคซีนให้กับชาวอเมริกันในต่างแดนนะครับ เชิญเลยครับ
ค่ะ ก็ในวันพฤหัสก็คือเมื่อวานนะคะ ตามเวลาในสหรัฐเนี่ย นายคริสเมอร์ฟีนะคะ วุฒิสมาชิกสหรัฐจากพรรคเดโมแครตและนายเจอรี่โมราน วุฒิสมาชิกจากพรรคริพับลิกันนะคะ ก็ได้ยื่นจดหมายเรียกร้องค่ะ ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนายแอนโทนีบลิงเคนนะคะ สนับสนุนการจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับชาวอเมริกันกว่า เก้า ล้านคนนะคะ ที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศค่ะ ซึ่งสวเมอร์ฟี่และสวโมรานเนี่ยนะคะ ก็มาพร้อมกับวุฒิสมาชิกอีก ยี่สิบสี่ คนนะคะ ที่ร่วมลงนามในจดหมายนี้ แล้วก็ขอให้ รัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ บริจาควัคซีนต้านโควิด สิบเก้า เนี่ยให้กับสถานทูตสหรัฐทั่วทั่วโลกนะคะ แล้วก็ให้ประสานงานกับกระทรวงกลาโหม เพื่อฉีดวัคซีนให้ชาวอเมริกันนะคะ โดยให้ความสำคัญกับพลเมืองสหรัฐที่อาศัยอยู่ในประเทศที่พวกเขาไม่มีสิทธิ์ได้รับวัคซีนนะคะ หรือว่าอยู่ในประเทศที่มีวัคซีนแต่ว่าไม่ใช่วัคซีนที่ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาสหรัฐ หรือองค์การอนามัยโลกนั่นเองนะคะ โดยเนื้อหาในจดหมายนะคะ กล่าวว่าในขณะที่สหรัฐกำลังเข้าใกล้เป้าหมายของรัฐบาลไบเดนที่ต้องการเห็นชาวอเมริกันในวัยผู้ใหญ่นะคะ อย่างน้อยร้อยละเจ็ดสิบเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนภายในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ อัตราการฉีดวัคซีนทั่วโลกนะคะ ยังต่างกันอยู่มากโดยวัคซีนที่แจกจ่ายออกไปแล้วทั่วโลกเนี่ยนะคะ ร้อยละแปดสิบห้าเนี่ยไปตกอยู่ในประเทศที่ร่ำรวย หรือประเทศรายได้ปานกลางระดับสูงนะคะ ในขณะที่ ประเทศรายได้ต่ำเนี่ยมีการฉีดวัคซีนเพียงร้อยละ ศูนย์จุดสาม เท่านั้นนะคะ ของวัคซีนทั้งหมด แล้วนอกจากนี้นะคะ ในขณะที่ชาวอเมริกันในบางประเทศเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ หลายๆประเทศพวกเขากลับไม่มีสิทธิ์ได้รับนะคะ เพราะว่าถือว่าไม่ใช่พลเมืองของประเทศนั้นๆเป็นต้นนะคะที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ จุดยืนของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเนี่ยก็คือว่าชาวอเมริกันอยู่ในประเทศไหนก็ให้ศึกษากฎเกณฑ์การรับวัคซีนของประเทศนั้นๆนะคะ หรือว่าถ้าอยากได้วัคซีนไฟเซอร์โมเดอร์นาหรือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยก็เดินทางกลับสหรัฐนะคะ แต่กลุ่มวุฒิสมาชิกสหรัฐกลุ่มนี้นะคะ ก็แย้งว่าการที่จะให้ชาวอเมริกันที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศเดินทางกลับ สหรัฐเนี่ยค่ะเพื่อวัคซีนเนี่ยนะคะมันก็ไม่ใช่ option หรือว่าเป็นทางเลือกที่ทุกคนจะสามารถทำได้เพราะว่าการเดินทางก็มีค่าใช้จ่ายสูงแถมบางคนนะคะพอมาฉีดวัคซีนที่อเมริกากลับไปแล้วก็ยังต้องถูกกักตัวอีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยที่พวกเขามองว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวอเมริกันในต่างประเทศหลายคนเนี่ยกังวลว่าอีกกี่เดือนหรืออีกกี่ปีนะคะพวกเขาถึงจะได้ฉีดวัคซีนนะคะจดหมายของวุฒิสมาชิกสหรัฐเนี่ยนะคะก็ยังอ้างด้วยนะคะว่ากระทรวงต่างประเทศสหรัฐเนี่ยก็ฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรเจ้าหน้าที่กระทรวงต่างประเทศนะคะและพร้อมกับครอบครัวเนี่ยหลายหมื่นคนแล้วนะคะในขณะที่กระทรวงกลาโหมเองก็ทำการฉีดวัคซีนแล้วอย่างน้อยหนึ่งล้านโดสนะคะในแปดสิบพื้นที่ทั่วโลกถึงแม้ว่าการฉีดวัคซีนให้กับชาวอเมริกันในต่างประเทศเนี่ยจะมีความท้าทายอยู่มากนะคะแต่สวเหล่านี้ก็มองว่าเป็นความท้าทายที่น่าจะจัดการได้ถ้ากระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงกลาโหมเนี่ยร่วมมือกันเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของรัฐบาลสหรัฐนะคะพวกเขายังส่งท้ายด้วยนะคะว่า ในขณะนี้ที่รัฐบาลไบเดนเนี่ยหันมาให้ความสนใจกับการขับเคลื่อนการฉีดวัคซีนทั่วโลกนะคะโดยการบริจาควัคซีนห้าร้อยล้านโดสให้กับเก้าสิบสองประเทศทั่วโลกเนี่ยนะคะพวกเขาก็ขอว่าขอให้รัฐบาลสหรัฐเนี่ยหาหนทางฉีดวัคซีนให้กับชาวอเมริกันในต่างประเทศด้วยค่ะ
ครับ ในบรรดาพวกเราเนี่ยคุณว่างคณาเด่นในเรื่องของการไป report ในเมืองไทยนะในช่วงก่อนหน้านี้ คือคนอเมริกันที่มาเล่าให้เราฟังเนี่ยพูดถึงไหมว่าเขาแคร์ว่าจะต้องได้วัคซีนตัวนั้นตัวนี้ที่ทาง เอฟ ดี เอ สหรัฐรับรองแล้วทำไมถึงทำไมถึงสนใจว่าอยากจะได้วัคซีนเหล่านั้นจากอเมริกาเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะคืออย่างที่ดิฉันสัมภาษณ์คนอเมริกันในประเทศไทยเนี่ยนะคะที่พวกเขาก็มองกันว่าจริงๆพวกเขาก็ไม่ได้เกี่ยงว่าต้องเป็นไฟเซอร์โมเดอร์นาหรือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะคะแต่ว่าสิ่งที่พวกเขาต้องการหรือระบุมาเลยว่าอยากได้วัคซีนที่ เอฟ ดี เอ องค์การอาหารและยาสหรัฐเนี่ยรับรองเนี่ยเพราะว่า ในขณะนี้เนี่ยค่ะมันมีวัคซีนที่เป็นกลายพันธุ์เออโทษค่ะมีมีไวรัสกลายพันธุ์หลายตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นเดลต้าอัลฟานะคะที่มีอยู่ในประเทศไทยซึ่งพวกเขาก็มองว่าอยากได้วัคซีนที่มีประสิทธิผลนะคะหรือมีการศึกษามีการรับรองแล้วว่าสามารถต่อต้านหรือว่า รักป้องกันพวกเขาไม่ให้ติดสาย ไวรัสกลายพันธุ์เหล่านี้ได้ซึ่ง เท่าที่มีการศึกษามานะคะก็ปรากฏว่าไฟเซอร์โมเดอร์นาและจอห์นสันแอนด์จอห์นสันก็มีประสิทธิผลค่อนข้างจะสูงนะคะในการต่อต้านไวรัสกลายพันธุ์เหล่านี้ค่ะพวกเขาก็เลยอยากจะได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวพอวัคซีนถึงไทยคงจะมีข่าวที่ได้ยินมาอีกนะครับ เราก็จะติดตามมาเล่าให้ฟังกันต่อเอาล่ะ
ค่ะ
มาที่คุณนภัสอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่นิวยอร์กครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่หลายคนนั้นไปนะในช่วง Pride Month หรือว่าเดือนแห่งการฉลองความภาคภูมิใจแห่งความหลากหลายทางเพศนะครับ ทีนี้เนี่ยมันมีประเด็นร้อนคุณนภัสคือว่าเอ่อทางพาเหรดเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะไม่ต้อนรับนะฮะตำรวจที่ใส่เครื่องแบบ ช่วยเล่าเรื่องนี้ให้เราฟังหน่อยครับว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับ
คือจริงๆแล้วการที่ตำรวจในชุดเครื่องแบบออกมาร่วมงานพาเหรด Pride ที่นิวยอร์กซิตี้หรือนิวยอร์ก City Pride เนี่ยเป็นเรื่องเกิดขึ้นมาติดต่อกันหลายปีแล้วเพราะงานนี้ก็จัดมาเป็นทศวรรษแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าพูดง่ายๆคือประเด็นกระแสการต่อต้านตำรวจที่ปะทุขึ้นมาหลังการเสียชีวิตของจอร์จฟลอยด์เมื่อปีที่แล้วทำให้ความกดดันบาดแผลทาง อารมณ์และก็ความทรงจำในช่วงการเกิดการเหตุจลาจลสโตนวอลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ในสหรัฐที่บริเวณเขตกรีนิชของนิวยอร์กเนี่ยกลายมาเป็นทำให้ความกดดันที่ให้คนที่มีปัญหากับตำรวจพูดง่ายๆนะฮะออกมาบอกผู้จัดงานว่าเราไม่ควรให้ตำรวจใส่เครื่องแบบมาถ้าอยากจะมาร่วมก็ไม่ต้องใส่เครื่องแบบเพราะว่าในการเกิดเหตุเมื่อเมื่อกว่าครึ่ง ศตวรรษที่แล้วมันเป็นการต่อสู้ระหว่างสมาชิกชุมชนชาว แอล จี บี ที คิว พลัส หรือว่าเกย์ในอดีตกับตำรวจที่ใช้ความรุนแรงต่อพวกเขาเพราะฉะนั้นการเห็นเครื่องแบบก็คือเป็นการตอกย้ำความเจ็บปวดในในอดีตแต่ว่าทางผู้จัดงานก็เหมือนกับพยายามเลี่ยงมานานเพราะจริงๆแล้วในกลุ่มคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว พลัส ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่แม้กระทั่งในกรมตำรวจของนิวยอร์กเองก็มีเรื่องของนิวยอร์กของตำรวจแล้วกันนะเขาก็มีกลุ่มที่ชื่อว่า Gay Officers Action League ชื่อย่อชื่อ โก ซึ่งก็ออกมาร่วมอยู่ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็บอกว่าทำไมตัวเองจะต้องออกมาเดินโดยที่ไม่ใส่ เครื่องแบบเพราะว่าละอายหรือตัวเองใส่เครื่องแบบนั้นก็ไม่ใช่น่าจะมองว่าการที่มีตำรวจไปอยู่ในการเดินพาเหรดเนี่ยเป็นการแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายทางสังคมความหลากหลายของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส การรวมกันเป็นหนึ่งของคนอเมริกันซะมากกว่าแต่ผู้ที่มีบาดแผลทางอารมณ์ทางความคิดทางทุกอย่างก็ไม่ต้องการที่จะให้เห็นตำรวจซึ่งคำสั่งของผู้จัดงานก็เลยบอกว่างั้นเริ่มจากปีนี้เป็นต้นไปถึงปี สองพันยี่สิบสาม ไม่ให้ตำรวจใส่ยูนิฟอร์มออกมาร่วมเดินขบวนแต่ว่าปีนี้เนี่ยเนื่องจากยังมีเรื่องของโควิดอยู่ทำให้การจัดงานซึ่งวางแผนไว้ก่อนที่ทางนิวยอร์กซิตี้เขาจะผ่อนคลายมาตรการเนี่ยกะว่าจะจัดงานส่วนใหญ่เป็นเรื่องของเอ่อแบบออนไลน์ซะมากกว่าเราก็จะไม่เห็นภาพว่าตำรวจหายไปแต่เขาบอกแต่ปีหน้าต้นไปถึงปี สองพันยี่สิบสาม อย่างน้อยจะไม่มีตำรวจในชุดยูนิฟอร์มมาเดินแน่ๆแล้วก็มีศาสตราจารย์ที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ก็บอกว่าจริงๆเรื่องนี้มันเป็นประเด็นการเมืองในกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ซะมากกว่าเพราะว่าจริงๆควรจะถามคำตอบให้ได้ว่าการที่ยูไม่อยากเห็นตำรวจเนี่ยเอ่อหรือว่าตำรวจคนนึงอยากเห็นคนนึงไม่อยากเห็นเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วการจัดงานนี้ต้องการที่จะเอ่อเห็นความหลากหลายทางสังคมหรือว่าต้องการแก้ปัญหาความสัมพันธ์ตึงเครียดด้านอำนาจแล้วก็ดูแลเรื่องปัญหาความไม่เท่าเทียมกันเท่าเทียมกันมากกว่านั้นตอบโจทย์นี้ให้ได้ก็อาจจะแก้ปัญหานี้ได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณนพรัตน์ครับเราไม่อยากให้เกินเวลานะครับเราก็อยากจะจัดเวลาให้หนักๆนะครับกับ บริตนีย์ สเปียร์สครับเพราะว่าคุณนิติการเนี่ยมีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังถึงกระแส แฮชแท็ก Save Britney แล้วก็ Free Britney เชิญครับคุณนิติการ
ค่ะดิฉันจะไม่เกริ่นนะคะว่าพวกเราทุกคนนั้นรู้จัก Britney Spears กันเป็นอย่างดีนะคะไม่อยากจะนับอายุกันเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องราวที่ดำเนินมากว่า สิบ ปี สิบสาม ปีเลยนะคะที่ Britney Spears ซูเปอร์สตาร์หญิงชาวอเมริกันเนี่ยอยู่ภายใต้การพิทักษ์ของพ่อบังเกิดเกล้าของเขาก็คือเจมส์ สเปียร์นะคะแล้วทีนี้เธอก็ได้เปิดปากต่อศาลเป็นครั้งแรกขอให้ศาลยุติการเป็นผู้พิทักษ์ของบิดาของเธอซึ่งทำร้ายชีวิตของเธอและทำกับเธอเหมือนเป็นทาสอันนี้เป็นรายงานของสำนักข่าว เอ พี นะคะโดยเธอได้ให้การต่อศาลเป็นครั้งแรกที่นครลอสแองเจลิสนะคะแล้วก็ขอร้องในเงื่อนไขดังกล่าวส่วนหนึ่งในถ้อยคำการให้การต่อศาลเนี่ยบอกว่าความเป็นผู้พิทักษ์นี้แหละที่เป็นอันตรายต่อเธอมากกว่าที่จะเป็นประโยชน์ต่อเธอและเธอสมควรที่จะได้มีชีวิตนะคะและยังตำหนิพ่อของเธอรวมถึงคนอื่นๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพิทักษ์สิทธินี้ด้วยโดยบอกว่าหนึ่งเธอถูกให้บังคับให้คุมกำเนิดและใช้ยาอื่นๆโดยที่ไม่ได้รับความยินยอมรวมถึงกีดกันไม่ให้ศิลปินรายนี้เนี่ยแต่งงานหรือมีลูกเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะนอกจากนี้บริตนีย์ยังให้การเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าเธอถูกบังคับให้ใช้ยาที่เป็นยาทางจิตเวชทำให้รู้สึกมึนเมาหลังจากเหตุการณ์ยุติซ้อมคอนเสิร์ตในลาสเวกัสเมื่อปี สองพันสิบเก้า ซึ่งตอนนั้นปรากฏว่าเอ่อเธอเนี่ยไม่ได้รับการสนับสนุนและปกป้องจากครอบครัวอีกอีกครั้งนะคะพ่อของเธอกลับเห็นดีเห็นงามกับเรื่องนี้อีกด้วยนะคะบริตนีย์ได้กล่าวหาพ่อของเธอว่าเขาสนุกกับการมีอำนาจเหนือบริตนีย์และเห็นได้ชัดในตอนที่เธอนั้นไม่ผ่านการตรวจสอบทางจิตเมื่อปี สองพันสิบเก้า และเธอต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลจิตเวชนะคะเธอได้เล่าถึงช่วงเวลานั้นว่าเธอร้องห่มร้องไห้กับพ่อเป็นชั่วโมงทางโทรศัพท์แต่ปรากฏว่าพ่อกลับรู้สึกมีความสุขกับทุกนาทีที่เกิดขึ้นนะคะและเธอยังถูกพยาบาลเนี่ยเฝ้าติดตามตัวตลอดเวลาด้วยนั่นก็เป็นคำให้การส่วนหนึ่งของบริตนีย์นะคะแต่ฝั่งทนายของเอ่อพ่อของศิลปินหญิงออกแถลงการสั้นๆแค่ว่าเขารู้สึกเสียใจที่เห็นลูกสาวทรมานและเจ็บปวดอย่างยิ่งและบอกว่าเขานั้นรักแล้วก็คิดถึงลูกสาวของเขาเป็นอย่างยิ่งนะคะทีนี้เท้าความไปสักนิดหนึ่งเจมส์ สเปียร์บิดาของบริตนีย์เนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ด้านการเงินของศิลปินตั้งแต่ปี สองพันแปด ในช่วงที่บริตนีย์นั้นมีข่าวว่ามีปัญหาทางสุขภาพจิตนะคะและเข้าควบคุมเรื่องการตัดสินใจการใช้ชีวิตของเธอด้วยภายใต้เงื่อนไขการพิทักษ์นี้นะคะแล้วก็ในช่วงหนึ่งเธอเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะว่าเธอให้เครดิตนะว่าการพิทักษ์ดังกล่าวเนี่ยทำให้เธอรอดพ้นจากความล้มเหลวทางการเงินแล้วก็ทำให้เธอยืนหยัดยืนยงในฐานะซูเปอร์สตาร์เพลงป๊อปอยู่ได้นะคะซึ่ง หลังจากนี้เนี่ยพอล่าสุดเนี่ยบริตนีย์ออกมาย้ำนะคะว่าจริงๆแล้วอะช่วงหลายปีที่เธอพยายามจะปิดปากเงียบมาเนี่ยเธอออกมาสร้างภาพลักษณ์ที่ผิดๆกลายเป็นว่าเธอยินยอมพร้อมใจให้เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นบริตนีย์ก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วฉันน่ะโกหกและบอกให้ทั้งโลกเนี่ยรู้ว่าฉันโอเคฉันมีความสุขดีแต่จริงๆแล้วอ่ะฉันอยู่ในช่วงที่ไม่ยอมรับความจริงฉันช็อกอยู่แล้วก็ฉันบอบช้ำไปทั้งหมดแล้วในวัน ช่วงกลางสัปดาห์ที่เธอขึ้นให้การต่อศาลในนครลอสแองเจลิสเนี่ยนะคะ แฟนเพลงของบริตนีย์กว่าร้อยคนรวมตัวกันภายใต้ แฮชแท็ก Free Britney ไปรวมตัวกันที่หน้าศาลในนครลอสแองเจลิสค่ะ และก่อนการให้การของบริตนีย์แล้วก็ชูป้ายว่าปลดปล่อยบริตนีย์เดี๋ยวนี้นะคะ แล้วก็ออกไปจากชีวิตของบริตนีย์ซะ ซึ่งกล่าวถึงบิดาของบริตนีย์นั่นเองนะคะ ทีนี้จุดที่น่าสนใจก็คือซูเปอร์สตาร์หญิงชาวอเมริกันรายนี้เนี่ยระบุเอาไว้ว่าต้องการให้ยุติการพิทักษ์โดยไม่ต้องมีการประเมินใดๆ แต่ทีนี้ภายใต้กฎหมายของแคลิฟอร์เนียค่ะ บวกกับการที่พ่อของบริตนีย์เนี่ยเคยระบุเอาไว้ว่าทรัพย์สินของศิลปินคนนี้เนี่ยอยู่ที่มากกว่า ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ และแน่นอนว่าจะตกอยู่ในความเสี่ยงถ้าไม่อยู่ในการพิทักษ์นะคะ ภาระหนักของบริตนีย์ตอนนี้ก็คือเธอต้องพิสูจน์ตัวเองให้เห็นค่ะว่าเธอสามารถที่จะจัดการชีวิตของเธอได้ และแน่นอนมันต้องมีกระบวนการสอบสวนและประเมินเพื่อยุติการพิทักษ์นี้อยู่ดีนะคะ ใครที่ได้ติดตามเอ่อ Framing Britney Spears หลายคนอาจจะรู้สึกอินนะคะ หรือว่าใครอาจจะไม่เข้าใจเรื่องราวนี้ ลองไปฟังบทเพลงหนึ่งค่ะ ชื่อว่าเพลง Lucky ซึ่งเป็นเพลงของ Britney Spears เองก็อาจจะพอเข้าอกเข้าใจถึงความรู้สึกของเธอที่เกิดขึ้นค่ะ
ขอบคุณมากครับที่เอาเรื่องนี้มาเล่าแบบ energy เต็มๆนะครับเอาล่ะไม่อยากจะเปิดประเด็นว่าคุณชอบเพลงไหนของบริตนี่นะครับเดี๋ยวจะยาวเกินไปแต่ว่าวันนี้เนี่ยได้ครบทุกรสนะครับทุกเรื่องราวที่สำคัญรอบโลกนะครับอย่าลืมมาติดตามรายการสุดสัปดาห์กับ VOA กันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้พวกเราสี่คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดี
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 ครับ
ค่ะ
ค่ะ